ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถเครนสุดล้ำสมัยจากญี่ปุ่น Tadano GR-1000EX4 รุ่นปี 2025 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน พร้อมแล้วไปชมกันเลย EXTERIOR ภายนอก GR-1000EX4 ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่ง ตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านขณะขับเคลื่อนโครงสร้างตัวรถเน้นความแข็งแรง รองรับการใช้งานหนักล้อขนาดใหญ่4เพลาให้การทรงตัวเยี่ยมแม้ในสภาพพื้นผิวขรุขระ ระบบไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานกลางคืน PERFORMANCE สมรรถนะ หัวใจหลักของ GR-1000EX4 คือเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 270 กิโลวัตต์ ประมาณ 362 แรงม้า พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว สามารถยกน้ำหนักได้สูงสุดถึง 100 ตัน และบูมยืดได้ยาวถึง 51 เมตร พร้อมบูมเสริมที่เพิ่มระยะรวมได้ถึง 77 เมตร ระบบควบคุม Smart Counter ไว้และระบบ Hello Net ช่วยให้ควบคุมเครนได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย INTERIOR ภายใน ห้องโดยสารของ GR-1000EX4 ได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขวาง พร้อมเบาะนั่งแบบสปริงและระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เพิ่มความสบายในการทำงานนานหลายชั่วโมง แผงควบคุมแบบดิจิทัลเข้าใจง่าย พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลเครนแบบสี รองรับหลายภาษาเพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้ควบคุมเครน Safety FEATURES ระบบความปลอดภัย Tadano ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก GR-1000EX4 มาพร้อมระบบ AMLE ช่วยควบคุมการยกอัตโนมัติให้ปลอดภัย ระบบกล้องรอบคันให้มุมมองชัดเจน ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีการเอียงเกินค่ากำหนด และเบรกแบบ ABS ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการชนและการลื่นไถลเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน PRICES ราคาของ Tadano GR-1000EX4 ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 850,000 ดอลลาร์ถึง 950,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการนำเข้าในแต่ละประเทศ สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าการลงทุน รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรีวิว Tadano GR-1000EX4 ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุด หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ห้องโดยสารของ GR-1000EX4 ได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขวาง พร้อมเบาะนั่งแบบสปริงและระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เพิ่มความสบายในการทำงานนานหลายชั่วโมง แผงควบคุมแบบดิจิทัลเข้าใจง่าย พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลเครนแบบสี รองรับหลายภาษาเพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้ควบคุมเครน Safety FEATURES ระบบความปลอดภัย Tadano ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก GR-1000EX4 มาพร้อมระบบ AMLE ช่วยควบคุมการยกอัตโนมัติให้ปลอดภัย ระบบกล้องรอบคันให้มุมมองชัดเจน ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีการเอียงเกินค่ากำหนด และเบรกแบบ ABS ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการชนและการลื่นไถลเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน PRICES ราคาของ Tadano GR